ทำไมอ่ะ เย็นแล้วจะไปฉี่แล้วเหรอฮะ <laughs> อาจจะไปไปเอากุญแจบ้านให้แม่ก่อนไป โอ้ขอบคุณค่ะอ่ะป่าป่าป่าแม่พาไปอยากไปฉี่ใช่ไหมลูกโอเคโอเคพาแม่พาไปนะ ก่อนนั่งลงนั่งลง อ่าเก่งมากค่ะอ่าขนม ตานั่งลงค่ะ อ่าพี่ตาเรียบร้อยอ่าให้พี่ตาหนึ่งอัน เก่งมากลูก พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะอืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่